จะมีสังคมสามประเภทด้วยกัน สังคมอวิชชาเราพูดไปแล้ว แต่สังคมมิถิลานั้นเนี่ยดิฉันเดาพระราชประสงค์ เพราะว่าสังคมนี้มีตรา รัชกาลที่เก้าอยู่นะคะ ว่ามิถิลาไม่สิ้นคนดี ขอให้เราใช้วิริยะ อนุรักษ์และพัฒนา สามคำที่อยู่ที่ฐานนี้เนี่ยเป็นฐานของสังคม และในเวลาเดียวกัน คิดว่าเป็นพระราชประสงค์ จะอาจเอื้อมเดาว่าเป็นพระราชประสงค์ พระราชอาญาไม่พ้นเกล้า คือในสังคมคุณธรรมนี้เนี่ยนะคะ จะเน้นการอนุรักษ์และพัฒนา ขอให้ท่านดูหน้า หนึ่งร้อยสี่สิบสี่ นาฬิกาชี้ที่เลขเก้า เก้านาฬิกาตรงนะคะ และถ้าดู background ขอประทานโทษ คือดูหลังภาพเนี่ย จะเห็นได้ว่าคุณธรรมกับเทคโนโลยีเนี่ยในสังคมคุณธรรมนั้นจะต้องสมดุลกัน เพราะฉะนั้นสังคมสามประเภทที่อยู่ในพระราชนิพนธ์นี้ จัดได้ว่า มีพระราชประสงค์ที่จะให้สังคมไทยก้าวพ้นจากสังคมอวิชชา เข้ามาสู่สังคมมิถิลาไม่สิ้นคนดี และเข้ามาสู่สังคมคุณธรรม
ครับ คุณสมบัติครับการศึกษานั้น จะต้องให้รู้จักพ่อแม่รากกำเนิดของตัวเองหรือเปล่า
คงจะต้องนะครับแต่ผมอยากจะพูด เผื่อเยาวชนดู คือในเรื่องยนตรกรรมที่ไปเก็บมะม่วงเนี่ยอย่านึกว่าไม่มีจริงนะครับมันเป็นงานวิจัยของมหาวิทยาลัยระดับนานาชาติในประเทศไทยเนี่ยครับมีงานวิจัยเครื่องมือเก็บมะม่วงด้วยการเขย่ากิ่งนะฮะ
ด้วยการเขย่ากิ่ง
ครับได้ได้แล้วก็ผ่านด้วยนะฮะ ครับ หรืออย่างปูทะเลเนี่ยผมเข้าใจเอาเองนะครับในอินเดียมีมหาวิทยาลัยปูนา มีในอินเดียมีมหาวิทยาลัยปูนานะครับเราก็อาจจะมีแบบปูทะเลนะครับสิ่งพวกนี้เป็นเกร็ดซึ่งซึ่งตื่นเต้นนะฮะเวลาอ่านเนี่ยเราพบว่าตื่นเต้นมีการเปรียบเทียบ เกี่ยวข้องเยอะมากทั้งด้าน แบบโมหะภูมิแบบผมนะฮะเข้าใจง่ายๆนะฮะนึกเอาเองหรือด้านลึกๆอย่างที่ท่านอาจารย์สุมนได้พูดเวลาอ่านนี้จะมีจินตนาการมากแล้วแต่วิสดอมของแต่ละท่านนะครับอย่างผมก็ตื้นๆหน่อย <laughs> นะครับก็ก็อ่านแล้วก็ สนุกแต่ผมอยากจะ เรียนอย่างนี้ครับว่าในความรู้สึกของผมเนี่ยประเทศไทยเนี่ยไม่ได้ขาดวิชา เราขาดสำนึก เราถึงมีปัญหาใช้วิชาไปในทางทำร้ายตัวเองนะครับใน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 พระราชนิพนธ์เนี่ยนะครับได้พูดว่า โดยเฉพาะเหล่าอมาตย์ล้วนจาริกอยู่ในโมหะภูมิทั้งนั้น พวกนี้ขาดทั้งความรู้วิชาการ ขาดทั้งความรู้ทั่วไปคือความสำนึกธรรมดา นะฮะเราไม่ค่อยสอนเรื่องสำนึกนะครับพวกนี้ไม่รู้แม้แต่ประโยชน์ส่วนตนพวกนี้ชอบผลมะม่วงแต่ก็ทำลายต้นมะม่วงนะครับชัดเจนมากนะครับก็จะเห็นได้ว่าอาการสอนเรื่องของสำนึกเนี่ยมันต้องเป็นกระบวนการอย่างที่อาจารย์สุมนท่านว่า อาจารย์เจิมศักดิ์ทำรายการอันหนึ่งเรื่อง เวทีชาวบ้านอาจารย์สุขุมเป็นคนไปสัมภาษณ์ ผมจำได้ไปสัมภาษณ์คุณวินัยศรีเปี่ยม ทำ เกษตรทฤษฎีใหม่เนี่ยนะครับขั้นที่หนึ่งขั้นที่สองเนี่ยอยู่ที่สมุทรสงครามสมุทรสาคร ทำแล้วก็พบว่า พึ่งตัวเองได้ดีนะครับทำมา สามสี่ ปีขุดบ่อมี นาเล็กๆมีสวนมีไม้ผลเนี่ยนะครับอาจารย์สุขุมถามว่า คุณวินัยอยากจะให้ราชการช่วยอะไรไหม ผมยังจำได้คุณวินัยหยุดเงียบไปตั้งนานแล้วตอบว่านึกไม่ออก วันก่อนท่านผู้ว่ามาเยี่ยม ผมเลยให้กล้วยกินไปเครือหนึ่งนั่นแน่คุยอีกผมดูในภาพนั้นก็บอกเอ๊ะคนทั่วไปเนี่ยมันก็ต้องอยากได้ทั้งนั้นแหละ แต่ทำไม ผมคิดว่าคนที่พึ่งตัวเองได้แล้วเนี่ย มันจะมีศักดิ์มีสี เขาอยากจะบอกว่าสิ่งที่ทำทั้งหมดเนี่ยเขาทำเองนะ
ครับ
ไม่อยากได้ของใคร การให้คนพึ่งตัวเองได้เนี่ยมันสร้างความเป็นคนมาสู่สำนึกและศักดิ์ศรี
ครับ
กระบวนการเศรษฐกิจอะไรที่ทำให้คนพึ่งตัวเองไม่ได้เนี่ย มันทำลายคน กระบวนการที่ทำให้คนแต่ละคนแต่ละคนสามารถพึ่งตัวเองได้ของตัวนั้นน่ะสร้างศักดิ์สร้างสีความเป็นมนุษย์ คนเหล่านี้จะไม่อยากเอารัดเอาเปรียบ กระบวนการฮะนี่มันสอนโดยกระบวนการเพราะฉะนั้นเนี่ยคนจะรู้สึกสิ่งพวกนี้เนี่ยที่อาจารย์ถามว่าคนธรรมดาต้องเกิดมาเนี่ยจะต้องนึกถึง ผู้ให้กำเนิดไหมในเรื่องนี้บอกเลยครับ จะมีตั้งแต่ผู้ให้กำเนิดคนเนี่ยจะต้องรู้ครับว่าตัวเองเกิดมาจากใคร แล้วใครเป็นพ่อเป็นแม่ และเรามีหน้าที่ต่อพ่อแม่นั้นอย่างไร มีหน้าที่ต่อมนุษย์อื่นอย่างไรมีหน้าที่ต่อสัตว์และสิ่งแวดล้อมอย่างไร มหาวิทยาลัยทุกแห่งก็ต้องรู้ครับว่าถูกตั้งมาด้วยใคร และมีหน้าที่อะไรต่อสังคมไทย ไม่ใช่มัวแต่ทะเลาะกันอยู่ข้างใน นะครับหรืออะไรอย่างนี้ถ้าถ้าถ้าหลุดจากตรงนี้เนี่ยก็เข้าสู่โมหะภูมินะฮะคิดเฉพาะตัวทันทีแต่ถ้าเผื่อว่าเราได้เข้าใจว่าเราเกิดจากใครมีหน้าที่อะไรก็จะรู้ว่าอดีตเป็นอย่างไร ปัจจุบันเป็นอย่างไรอันนี้สร้างความทุกข์ไหมอะไรเป็นต้นเหตุอะไรเป็นทางที่จะออกจากทุกข์อะไรจะต้องทำอนาคตเป็นอย่างไรทุกอย่างมันเชื่อมโยงกันอย่างไรที่เรียกว่าอิทธัปปัจจยตา
ครับ
ที่ผมพูดมาทั้งหมดนี้อยู่ในศาสนาพุทธครับเรียกว่าอวิชชาแปด
ครับ
เราต้องสอนให้หลุดจากอวิชชาแปดนี้ให้ได้